ในช่วงแรกที่เราทานเราก็ ทานเพื่อให้ร่างกายได้ดีท็อกซ์ได้กำจัดของเสียแล้วก็ของที่ตกค้างออกหลังจากนั้นร่างกายจะปรับสมดุลเข้าสู่ภาวะปกติของตัวเอง
ใช่ตอนนี้ครั้งเดียวแล้วรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าโล่งเพราะว่าเราทานอะไรไปหนูกินเยอะหนูก็กินเก่ง ก็จะออกหมดเลย
ค่ะแล้วเราก็ทานแค่ไฟเบอร์พรีไบโอติกแค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนเองเนาะ
สังเกต ใช่วันละหนึ่งซองก่อนนอน ก็ทุกอย่างก็เหมือนแบบร่างกายมันปรับสมดุลแล้วเลยหนูก็คอยสังเกตร่างกายที่แบบ ก็คือเข้าโหมดปกติแล้วนอนหลับ ถ่ายปกติเลยเพราะว่าดั้งเดิมอะเป็นคนที่แบบบางครั้งอะ5 วันถ่ายที
ค่ะ
บางครั้งน้อยเป็นอาทิตย์บางครั้ง3 วันบางครั้งก็4-5 วันแล้วเริ่มผูกแล้วแล้วก็เป็นคนที่มีริดสีดวงด้วยนะแล้วตอนนู้นเพราะว่ามีติ่งออกมานิดนึงเพราะว่ามันเกิดจากที่หนูท้องผูกนี่แหละเพราะหนูเป็นคนขับถ่ายไม่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนธาตุหนักด้วยแหละไม่เคยท้องเสียมันก็เลยมีปัญหาตรงเนี้ยตลอด จนกระทั่งแบบหนูก็พยายามแบบกินพวกไฟเบอร์กินไปเรื่อยอะอะไรก็กินกินกินอย่างเงี้ยแต่ตัวอื่นๆอะแบรนด์อื่นๆที่หนูกินมันปวดบิด มันเหมือนแบบโดนเหมือนเวลาอย่างเงี้ยลำไส้มันจะปิดแล้วมันจะปวดบิดอะมันเหมือนมันโดนปิดไปด้วยอะ ใช่แต่อันเนี้ยหนูไม่เป็นค่ะ
ริดสีดวงหายหรือยังคะ
ไม่เห็นมีแล้วอะแล้วมันคือมันปกติมันไม่มีอาการท้องผูกไงอาจารย์มันก็เหมือนแบบเส้นเลือดตรงปลายมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ดีมันอาจจะเป็นเพิ่งเริ่มต้นตอนนั้นด้วยนะมันก็หายไป
อืม โอ
มันเหมือนไม่มีการอักเสบเพราะเราไม่ได้ผูกไงคือมันอืดมันก็คืออืดไปเลยอย่างเงี้ย
้ จ้ะ ใช่ใช
มันก็เลยไม่ผูกมันก็เลยแบบเส้นเลือดฝอยมันก็เลยไม่แตกนะหนูคิดว่านะ
่ ใช่ใช่
มันก็หายไปไหนก็ไม่รู้แบบว่าคือณตอนนี้ร่างกายแข็งแรงแล้วคือไม่เหนื่อยคือจะออกกำลังกายเหมือนเดิม